Pumba,
Essa é pra você, novinha.
J P.
สวีทว่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมเองดีวันมาแล้วอยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มา cast เกมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับวะ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเรื่องข่าวสารนะครับ ว่าตู้ Ayaka
無駄な時間を過ごしてると
จะมาภายในวันนี้นะครับว่า
仕事が終わらないわよ。
วันนี้นะครับจะเป็นวันที่สิบเก้านะครับ แล้ว Ayaka มันวันที่สิบเก้านะครับ แล้วก็ มันจะมาช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับนะ เดี๋ยวห้าโมงเย็นเนี่ยผมจะทำคลิปทีเนาะ ซึ่งคลิปที่จะมาทำคลิปนี้ผมจะพามาดูของที่ผมจะเตรียมแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่ามันยังเตรียมไม่เสร็จนะเพราะว่ามันยังเหลือ artifact กับดาบนะครับ แล้วก็ ของอัพซามูไรนะครับ มันยังไม่ครบ แต่ก็เนาะมันก็ช่วยไม่ได้กันก็ทำคลิปกันเนาะ โอเค ก่อนที่จะจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงเย็นเดี๋ยวผมมาส่งแน่นอนนะครับนะ ก็ ตอนนี้ก็ตู้มันก็ ตอนนี้ตู้ก็เหลือประมาณสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จะเริ่มยี่แล้วนะครับนะ มันก็ใกล้ที่จะรีนะครับจริงๆผมอยากได้ซูโคแล้วแต่ผมไม่กล้าซูมอะนะครับอ่ะ โอเค มาดูของที่เตรียมมาด้วยเออว่ะผมยังไม่ได้ดาบดำนะครับ ผมเติม game pass พี พี บายนะครับนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ดาบนะครับนะก็เลยยังใช้ดาบไม่ได้นะครับผม มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค เราไปดูกันดีกว่า อ่า อาวุธที่ผมจะใช้ก่อนก็จะเป็นอาวุธนี้นะเอาจริงๆผมสามารถขัดสองได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ขัดเนาะขี้เกียจนะผมนะ <laughs> คือมันยังไงผมหาอาวุธดีๆมันไม่ได้แล้วว่ะจริงๆ ผมหาอาวุธดีๆไม่ได้แล้วว่ะคือก็มีแต่อาวุธเยอะแหละนะที่น่าจะพอได้ มันเป็นอะไรที่โคตรเซ็งมากเลยนะครับ artifact ก็ artifact ก็ยังตัดไม่ค่อยจะเต็มนะครับนะอันนี้ก็เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งนะอันนี้สวยมาก อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้อัพนะ อันนี้อัพเต็มนะครับจะเป็นความแรงคีการฟื้นฟูพลังงานนะครับ แล้วก็พลังชีวิตกับป้องกันนะครับ คือผมจะเน้นความ จะเน้นไปทางที่ความแรงคีกับการฟื้นฟูเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ความแรงคีนะครับ ความแรงคียี่สิบเอ็ดเลยนะ กับพลังโจมตีนะครับ อันนี้ผมจะอัพไปเต็มนะ อันนี้ก็อัตราคีนะครับนะ ผมมาใส่ได้แค่นี้แหละนะ ส่วนส่วนเซตนี้นะครับ เซตที่ผมจะใส่จะเป็นเซตนี้นะ จะเป็นเซตของปู่เนาะ แต่ยังไม่เปลี่ยนแค่นั้นแหละนะ แต่ว่าอนาคตเปลี่ยนแน่นอน ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยโหดมากนะ คือถ้าเกิดเสียงผมเป็นอะไรก็กราบขออภัยนะครับ คือผมเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่น เดี๋ยวเราไปดูของ คือคือ คือท่านผู้ชมครับ คือจุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นจุดของที่อยู่ของ Ayaka นะครับ จะเป็นจุดอยู่ของ ของอะไรวะ ชื่ออะไรวะ เอิมซาซิมาโตะปะซากิมาโตะเนี่ยจะเป็นที่ของซาซิมาโตะผมจำไม่ได้แล้วเรียกไปกันแหละซาซิมาโตะโมโตะอะไรก็ว่ากันไปว่ากันไปแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อน มาดูเวลดีกว่าเวลเวลม่วงนะครับ เรามีอยู่หนึ่งร้อยนะครับ เวลแดงหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมนะ แล้วก็นะครับ เรามีของซามูไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ สีอันนี้ก็ก็ยี่แปดกับสิบเอ็ดเด้อ มันก็น้อยมากนะครับมาได้แค่นี้จริงๆว่ะ แล้วก็อันนี้ก็ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับ เจอเลย นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็มีเศษฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยนะครับนะครับ นี่ไฮไลท์เลยนะเอานะ นี่เลยผมมีอะไรวะผมมีออฟ มีวัสดุออฟออฟพรสวรรค์เยอะมากดูดิเนี่ย โคตรเยอะเอาพรสวรรค์ห้าห้าเก้าห้าสิบเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูของนี้ก่อนดีกว่าของนี่ เรามีอยู่หกสิบหกอันนะครับหกสิบหกอันเนาะ ก็ใช้ได้โอเคดี ก็คงประมาณเนี้ยเนาะผมเก็บของไว้แค่นี้แบบนี้จริงๆว่ะมันยังกินไม่เสร็จหรอกนะพรสวรรค์อะไรมันยังหนีเยอะ แล้วก็ผมก็เตรียมเพชรไว้ประมาณสี่พันเพชรนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะพอเปล่านะ ไม่พอดิยังไงมันก็ต้องพออยู่แล้วแหละ นะครับ
も大事だけど
โอเค เดี๋ยวเราพามาดูตรงทีมดีกว่า
気を抜きすぎてはダメよ。
ทีมนี้ผมจะไม่ค่อยได้จัดเลยสักเท่าไหร่นะครับหนึ่งเลยคือทีมปัจจุบันที่ผมจะใช้จะเป็นทีมของทีมนี้นะครับ ก็คือเชื่อฉีกับ เชื่อฉีกับ เฉียนหลิงเฉียนหลิงนะครับนะแล้วก็ แล้วก็เป็นเด็กกับจงหลีนะครับนะ เซตที่ผมใช้อยู่นะครับผม <coughs> นะ ซึ่งเซตที่ผมอยากใช้จะเป็นเซตดีนะแต่ว่าผมยังอัพไม่เสร็จเลย แป๊บนะ
やっぱり私がいなきゃダメだね。
私の後任をたたえなさい。
崇高なり。
すごいな。
楽しみだな。
นี่คือทีมปัจจุบันที่ผมอยากเล่นเนาะแม้ว่ามันจะไม่ค่อยโหดขึ้นนะแต่มันก็เป็นทีมที่ดีเนาะ คือ คือเอาจริงๆนะคือผมอยากหาตัวลมมากนะแต่ผมไม่มีตัวลมอะดิปัญหา ปัญหามันอยู่ตรงกันอะมันก็เซ็งเลย แต่ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เนี่ยประมาณนี้ที่ผมต้องการนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะผมก็ไม่ค่อย จัดอะไรเยอะหรอกแล้วก็ประมาณนี้นะที่ผมจะกลับมาสุ่มอีกทีวันที่เดี๋ยวผมจะกลับมาสุ่มอีกทีประมาณห้าโมงเย็นก็ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับก็แต่ร่มขารอลาไปก่อน สวัสดีครับผม